ที่จริงคู่เนี้ยเลิกกันไปแล้ว แต่ว่า return กลับมา หวานยิ่งกว่าเดิมซะอีก
งั้นหน้าที่ของพวกเราก็คือระงับความหวานนั้นให้คงสถานะเลิกกันเหมือนเดิม No return ever ใช่ไหมคะ
อุ้ย หนูเป็นใครคะเนี่ย
จืดไงแม่จะใครอะ ข้อเสียข้อแรกของหม่อนอะคือชอบคุยกับผู้ชายคนอื่นไปทั่ว หนูอะไปส่องเฟซหม่อนมา ย้อนไปตอนสมัยคบกันอะมีคนมาคอมเมนต์ตอดตอดหม่อนเต็มไปหมด แล้วหม่อนอะก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ไม้อะไม่พอใจ เพราะว่าไม้ขี้ระแวงมาก ดูจากที่ชอบโพสต์เพลงตัดพ้อนู่นนี่อะ
ให้ใจเธอไปแค่ไหน
ฉัน ได้
เหลือแค่ฉันอยู่ตรงนี้
แล้วแผนคือ
อืม ถึงจะใช้แอคหลุมเข้าไปจีบหม่อน
นายหน้าหล่อพ่อโคตรรวย ชื่อโคตรเถยเลยใครจะมาสนใจ
โอ้ย โปรไฟล์โอเคก็พอปะ
เฮ้ย นี่มันรูปฉัน
อุ้ย ใช่แม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวหมู ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมตามมาจากรีวิวร้านอยากไปลองกินสักครั้ง
พิมพ์อะไรแค่นี้อะ เห็นรีวิวบอกว่า ก๋วยเตี๋ยวอร่อยถูกปาก แถมแม่ค้ายังน่ารักถูกใจอีก
จริงค่ะ ไม่เถียงสักคำ
เจอไปเจอไปปะพี่ อายุแค่นี้ แต่ก่อตั้งธุรกิจของตัวเองได้คุณเก่งจังเลยนะครับ
หม่อนคุยกับใครอ่ะ
หม่าล่าซารุราเมนกลับมาแล้ว หมูสับเน้นๆ ในซอสหม่าล่าซารุ 八番ラーメン。
ขอเป็นผัดไทยกุ้งสดนะคะ แต่ว่า
ข้อเสียข้อที่สองคือหม่อนเรื่องมากกับการกิน
ไม่ใส่กุ้งสดนะ ใส่เป็นกุ้งแห้งแทน แล้วก็ไม่ใส่ถั่วลิสง ไม่ใส่ไข่ ไม่ใส่ต้นหอมด้วยเอ้ย ไม่เอาแบบเอาเป็นแบบใส่ต้นหอมนิดนึงให้มันพอมีกลิ่น
แล้วอีกคนล่ะคะ
เออ เอาเหมือนกันสองที่เลยนะ
ได้
ผัดไทยกุ้งสดสองจานใส่ถั่วใส่ไข่ใส่ต้นหอมเยอะๆ
ได้แล้วค่ะ
น้องคะ น้องทำอาหารมาผิดนะ พี่สั่งกุ้งแห้งไม่ใช่กุ้งสด แล้วพี่ก็บอกว่าไม่ใส่ถั่วลิสงแล้วก็ไม่ใส่ไข่ ใส่ผักนิดเดียว
ขอโทษค่ะ หนูน่าจะจดผิดค่ะ แต่แต่พี่อย่าฟ้องผู้จัดการเลยนะคะ หนูเพิ่งมาใหม่ต้องหักเงินเดือนได้เลยค่ะ ส่วนข้อเสียข้อสุดท้ายพ่อหม่อนห่วงลูกสาวหนักมาก
โทษทีพอดีหั่นเนื้อแล้วมันกระเด็น
เอาอีกแล้วนะทำไมทำอย่างนี้ยลูกค้าตกใจหมดแล้ว
เออพ่อแม่สวัสดีครับ
ดีจ้า
ผมมีขนมมาฝากครับพ่อ
กองไว้ตรงนั้น
ดุจังเลยอ่ะ
พ่อครับ ของฝากที่ผมซื้อจากออสเตรเลีย คุณพ่อชอบไหมครับ
ยังไม่ได้แกะดูเลย ลูกค้าเยอะ ยุ่ง
งั้นให้ผมช่วยงานอะไรไหมครับ
อยากช่วยตรงไหนก็ช่วย แต่อย่ามาช่วยแถวนี้ เกะกะ
งั้นไมค์ช่วยเก็บจานไปให้เด็กหลังร้านล้างก็ได้ลูก
โสดแบบนี้ก็ดีไม่ต้องมีหรอกความรักไม่ต้องทะเลาะกับใครให้วุ่นวายใช้ชีวิตแบบโซฟายไม่ต้องคอยเอาใจใส่ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย
ใช่ไหมใช่ไหม
ถ้ารักไม่ดีไม่ต้องมีหรอก Baby so fly ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย